สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้าน Smile IT นะครับผม ก็วันนี้นะครับช่างเป้มี notebook นะครับ Lenovo IdeaPad 710S Plus นะครับ หน้าตาก็จะเป็น อย่างนี้นะครับอันนี้ตัวชื่อโมเดลนะครับ อาการที่มานะครับอาการชาร์จไม่เข้าเปิดไม่ติดนะครับผม ขอเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงนะครับ อาการที่มาก็คือชาร์จไม่เข้านะครับเปิดไม่ติดไฟ 19 โวลต์นะครับไม่เข้าเครื่องนะครับผม ตอนนี้ก็ ทำให้เครื่องเปิดติดได้แล้วนะครับก็จะมา สรุปให้ฟังกันนะครับว่าซ่อมในส่วนไหนไปบ้างนะครับ นะ เครื่องนี้นะครับก็ซ่อมในส่วนของชุดลายไฟ 19 โวลต์นะครับจะมีลายช็อตอยู่นะครับ เดี๋ยวขอเปิดตัว schematic แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวให้ดู ตรงนี้นิดนึงนะครับบนหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ ในส่วนของตัว ที่ผมทำการเปลี่ยนไปนะครับจะเป็นตัว PU 301นะครับก็จะเป็นตัว IC ตัวนี้นะครับ IC ตัวนี้นะครับจะเรียกว่าIC Charge นะครับหรือว่า PWM Charger นะครับตรงนี้ ตัวนี้นะครับมันทำงานผิดปกตินะครับก็เลยไม่สามารถจ่ายไฟ 19 โวลต์ได้นะครับ จะจ่ายไฟแค่ออกมาแค่ 0.2 แค่นั้นนะครับก็คือ ยัง เหมือนจะมีตัวช็อตอยู่นะครับแต่ว่ามันช็อตมาจากตัว IC Charge ตัวนี้เองนะครับ มันเลยไม่ทำการจ่ายไฟนะครับไปที่ MOSFET นะครับ พอไม่จ่ายไฟนะครับตัวเครื่องก็จะไม่ทำงานนะครับไฟ 19 โวลต์ไม่ไปเลี้ยงตัวเครื่องเนี่ยเครื่องก็จะเปิดไม่ติดนะครับก็เป็นสาเหตุที่ลูกค้านำมาซ่อมนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว MOSFET ที่เป็นเฟสตัวแรกนะครับ ที่ ไฟเนี่ย มา ขา 1 2 3 นะครับแต่ว่าไม่ไฟไม่ข้ามมานะครับ เพราะว่าตัว MOSFET กั้นไฟไว้นะครับอันนี้ ก็ได้ทำการเปลี่ยน MOSFET ไปด้วยนะครับ MOSFET จะหน้าตาเป็น ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวหยิบให้ดูนะครับ MOSFET จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ FET ก็จะมี2ชนิดนะครับ มี N channel กับ P channel นะครับ MOSFET แล้วก็ตัว IC นะครับที่ผมทำการเปลี่ยนไปนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยน IC ไป 2 ตัวนะครับ ก็จะเป็นตัว MOSFET นะครับ แล้วก็ตัว ชิปชาร์จนะครับ ตอนนี้เครื่องก็เปิดติดใช้งานได้แล้วนะครับ กระแสก็ขึ้นมาดีเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้เข้าตัว Windows ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวลูกค้าเอา ตัวฮาร์ดดิสก์นะครับออกนะครับ เพื่อที่จะไปเก็บข้อมูลนะครับ ตัวแบตเตอรี่นะครับก็สามารถ on ได้นะครับ แล้วก็เสียบชาร์จก็ได้นะครับ กระแสก็ขึ้นอยู่ประมาณ 1.6 นะครับ ก็เปิดติดใช้งานได้นะครับผม ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่มีเครื่อง notebook นะครับ อาการเปิดไม่ติด หรือว่าอยากจะเปลี่ยนอะไรนะครับ ก็สามารถนำมาให้ทางร้าน Smile IT Service เนี่ยเช็คให้ได้นะครับ ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ใช้เวลาประมาณกี่วันนะครับ ใช้เวลานานไหม นะครับผม ก็ช่องทางการติดต่อนะครับ สามารถเข้าไปดูบนหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ จะมี ทั้ง Line นะครับ เบอร์มือถือ แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับ สามารถทักสอบถามได้ทั้งหมดเลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ช่างเป้ก็ขอสรุปงานไว้เพียงสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ